การแถลงข่าวของทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่มีเจตนาพุ่งเป้าใส่บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรต้องบอกว่าเป็นมุกแป้กดูจากความเห็นของชาวโลกโซเชียลออกไปในทางไม่ให้ค่าคำแถลงมีน้ำหนักความน่าเชื่อถือต่ำ ชาวเน็ตไม่เชื่อคำพูดสวยหรูแฉเพื่อชาติของทนายตั้ม เพราะคนคนนี้เคยถูกแฉทำนองว่าจะแถลงอะไรต้องมีการวางบินโน่นนี่ นอกจากจะไม่เชื่อว่าแฉเพื่อชาติ ผู้คนยังเชื่อว่าทนายตั้มออกมาเพื่อช่วยลูกพี่อย่างบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอย่างแน่นอน หรือไม่ก็ถูกดันหลังให้ออกมาสู้ เพราะภาษาร่างกายของทนายตั้มดูไม่ปลอดโปร่ง ไม่คึกคัก มีแววตาวิตกกังวล เนื้อหาก็สับสนอลหม่าน จนโดนวิจารณ์ว่าเป็นการแฉแบบน้ำท่วมทุ่งมิหนำซ้ำเรื่องเพจปิวแล้วกลับมาใหม่อย่างรวดเร็วในวันเดียวก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าไม่มีผู้มีอำนาจคนไหนไปปิดกั้นเพจของทนายตั้มแต่เป็นปลายนิ้วของแอดมินเพจเองที่กดปิดชั่วคราวเพื่อปั่นกระแสสรุปว่าอาวุธของบิ๊กโจ๊กที่ชื่อทนายตั้มไม่ได้ช่วยอะไรบิ๊กโจ๊กมีแต่จะทำให้ถูกเพ่งเล็งจากรัฐบาลหนักเข้าไปอีกเพราะอุตส่าห์โดนเด้งเข้ากรุแล้วแทนที่จะอยู่อย่างสงบเสงี่ยมกลับยังฟาดงวงฟาดงาผ่านมือไม้แบบว่าเล่นไม่เลิกอีกอาวุธของบิ๊กโจ๊กที่สร้างความตลกขบขันในแวดวงตำรวจก็คือการยืดอกมั่นใจเดินมารับทราบข้อหาของพันตำรวจโทคริตปริยเกตตำรวจพ่อบ้านมือบริหารบัญชีม้าของบิ๊กโจ๊กพันตำรวจโทคริตมาที่สน.เตาปูนพร้อมกับพลตำรวจตรีไพโรจน์กุจิรพันธ์นายกสมาคมพนักงานสอบสวนลูกน้องอีกคนของบิ๊กโจ๊กซึ่งก็ถูกดำเนินคดีข้อหารับสวยเจ้าแม่มินนี่ด้วยกันเพื่อขอมอบตัวคดีใหม่คดีที่พันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาแจ้งจับข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตราหนึ่งห้าเจ็ดเรื่องมันตลกตรงที่คณะพนักงานสอบสวนยังไม่ได้มีหมายเรียกใดๆไปที่พันตำรวจโทคริตให้มารับทราบข้อหาใหม่ๆใดๆทั้งสิ้นแต่พันตำรวจโทคริตช่างเป็นผู้ต้องหาแสนดีแอนอกรับโทษหนักก่อนตำรวจจะทำคดีด้วยซ้ำซึ่งในวันนั้นใครบางคนก็นัดสื่อมวลชนให้แห่มาที่สน.เตาปูนเพื่อรอทำข่าวพันตำรวจโทคริตมอบตัวไล่เลี่ยกันก็มีทนายความของบิ๊กโจ๊กมาที่สน.เตาปูนเพื่อเปิดแถลงเรียกร้องให้คณะพนักงานสอบสวนยุติการทำคดีชี้ว่าไม่มีอำนาจทุกสำนวนของบิ๊กโจ๊กต้องส่งไปที่ปปช.เท่านั้นทุกความเคลื่อนไหวเหล่านี้สอดรับกันเป็นขบวนการอย่างการแจ้งจับพันตำรวจโทคริตมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็เพื่อนำร่องให้ส่งคดีไปที่ปปช.แล้วผู้เป็นนายอย่างบิ๊กโจ๊กจะได้เดินตามเส้นทางเดียวกันไม่วายพนักงานสอบสวนจะพูดปากแทบฉีกคดีเว็บ บี เอ็น เค Master มันเป็นคดีฟอกเงินไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับขอบเขตอำนาจของปปช.ขณะที่ปปช.ซึ่งเป็นลมหายใจของบิ๊กโจ๊กตอนนี้ก็เริ่มแผ่วโหยลงตามลำดับโดยเจ้าหน้าที่ปปช.กำลังถูกดำเนินคดีถูกแจ้งจับต่อกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากมีพฤติกรรมไปช่วยเหลือตกแต่งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จของบิ๊กโจ๊กกรณีที่เฮียอังเมืองชนเซียนพระจอมอื้อฉาวรายงานเท็จเรื่องการซื้อพระเครื่องจากอดีตผู้ว่าคนหนึ่งแล้วอ้างว่าแบ่งเงินค่านายหน้าให้บิ๊กโจ๊กเป็นเงินจำนวน สิบสาม ล้านบาทแล้วบิ๊กโจ๊กนำรายได้ทริปนี้มาบรรจุในบัญชีทรัพย์สินรายงานต่อปปช.นี่มันตลกร้ายของเมืองไทยแท้ๆคนในปปช.องค์กรปราบโกงดันไปร่วมทุจริตกับเจ้าหน้าที่รัฐหน้าตาเฉย